ณสุดสะพานสายรุ้ง
天空之子
บุตรแห่งท้องนภาจาริเยียวยาอรุณสนธยาคำพยากรณ์ของคุณทริบิออส
将风红尘灵魂。罗斯女士的预言
ไม่เคยผิดพลาดจริง
果真不会落空啊！
ถึงจะเห็นเป็นครั้งที่สองแล้วแต่ก็ยังน่าทึ่งอยู่ดี
依旧让人觉得不可思议。上的河流、海洋，
ได้กับสายน้ำและมหาสมุทรบนโลกนี้
一定能形成很棒的默契呀。
ต้องรู้ใจกันดีแน่นอน
ๆ น่าเสียดาย
我和他不能久留，
ฉันกับจุยคงอยู่ต่อได้อีกไม่นาน
我们还有挂念的同伴和归宿。
พวกเรายังมีเพื่อนกลับบ้านที่ต้องกลับไปอยู่
对吧？
Astral Express สินะ เจ้าหนูมีนา
我真的很想和他见上一面呢。
คนนั้นที่พวกนายพูดถึงบ่อยๆ ฉันอยากพบเธอสักครั้งจัง
พวกคุณต้องเข้าในกันได้ดีแน่
想象你们三人结伴旅行的快活模样。
ฉันนึกภาพการเดินทางอันแสนเฮฮาของพวกนายสามคนออกเลยล่ะ
และคุณไฮยาซินล่ะ ไม่เศร้าเหรอ
เศร้าสิ
钻心般的悲伤与不舍，
ทั้งเศร้าและอาลัยอาวรณ์สุดหัวใจ
我能原原本本的感受到他们带来的痛楚。
ฉันสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากพวกมันได้อย่างชัดเจนเลย
แล้วทำไมต้องฝืนตัวเองด้วย
这里没人会嘲弄真实的脆弱。
ที่นี่ไม่มีใครหัวเราะกับความเปราะบางที่แท้จริงหรอก
庭院的医者呀，
แต่ฉันเป็นผู้เยียวยาของลานแสงสนธยานะ
丹恒，面对被病痛侵扰的患者，
ต้าเถิง เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บปวดรุมเร้า
不露出让人压抑的悲伤表情，可是最基本的素养哦。
เรื่องพื้นฐานที่สุดเลยคือ ห้ามแสดงออกถึงสีหน้าเศร้าสร้อย ที่ชวนให้รู้สึกหนักใจ
现在生病的是我深爱的这个世界，
และตอนนี้ฝ่ายที่กำลังเจ็บป่วยอยู่คือโลกที่ฉันรักอยู่พอดีเลย
那我又怎能在他面前露出愁容呢？
แล้วฉันจะเผยสีหน้าเป็นกังวลต่อหน้ามันได้ยังไง
ลาก่อนนะไฮยาซินเทีย
ลาก่อนนะ
大家
ทุกคน พวกนายจะต้อง
一定要成为救世的英雄呀！
กลายเป็นวีรชนกอบกู้โลกให้ได้
至于史诗最后的空白页，
ส่วนหน้าที่ว่างเปล่า
那些平凡人的生命和故事，
ของหน้าสุดท้ายในมหากาพย์ ที่เป็นเรื่องราวและชีวิตของคนธรรมดาเหล่านั้น
护，
ฉันจะปกป้องมัน
直到最后一刻。
จนถึงวินาทีสุดท้ายเอง